รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงส่วนตัว ไม่มีเจตนาแอบแฝง ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
เอานะครับ ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยหัวใจคันโยกกันอีกเช่นเคยนะฮะพบกับผมเฮียตาและ PG คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมากับเกม Wild Bandito ของค่าย PG นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมมาแล้วก็มากันเลยนะวันนี้เรามากับทุน500นะครับก่อนอื่นก่อนได้เรามาดูกันที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะฮะสูงสุดอยู่ที่10ครับต่ำสุดอยู่ที่1และมาเป็น1 2 3 5 6 8 10ตามลำดับนะครับ โอเคครับผมมาแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตจัดไปที่ bet 5 บาทแล้วผม auto 30 ไม้เพื่อความสะดวกสบายในการพากย์อีกเช่นเคยนะจ๊ะ มาครับผมกับเกมพี่โลของเรานะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับเกมยอดฮิตนิรันดร์กาลนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ นะแต่ว่าอาจจะมีช่วงนึงที่หายไปนะครับในช่วงประมาณปีกว่าๆที่ผ่านมาที่ Wild Bandito เนี่ยคนเล่นน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงเนาะ แต่ว่าเมื่อปีนี้ครับกลับมาฮิตกันมากๆอีกครั้งหนึ่งเพราะด้วยวายมันออกโหดเหลือเกินนะ มาครับ141เมื่อกี้ก็เห็นไหมฮะวายเยอะๆเลยครับถึงได้มาก้อนนี้ สวยๆอยู่ หมายครับ141รับมาใน bet 5 บาทได้เคมาด้วย ไปต่ออีกสักหน่อยครับยังไงซิติดเจมา ไปต่อปึ๊บติดคิวกับ10วายแถว3ออกได้อยู่25ได้มาดอกนี้ครับ26ครับ ไปต่อครับ วายแถว3มาเอมาต่อ10มาคิวมาสวย มา67ครับ รับมา301สวยครับดอกเมื่อกี้413ฮะ โหดเฉยใบเบ็ด10ครับ ยังไงซิติดมะนาวมาวายแถว3แล้วรับมาต่อลูกแซก ติดมาอีกที่วายแถว2แถว3แล้วมาเป็น304ดอกนี้ก้อนโต โอ้โหติดใจ ไปครับผม มีอยู่ 1,300 ลองไป30ดูครับ วายแถว2เอางามวายแถว3ไม่มีต่อครับ ไม่มีตัวผูก ยังไง3 บาทมา ติด10มา ห่วยอะไรวะเนี่ย ไปต่อครับฮึบฮึบ ฮึบ10กับเจเอาสวยด้วยดอกนี้186ครับ มาอีก49มาอีกวายแถว3มาอีกวายแถว2มาอีก720ว้าวอีก1,017ครับ เอาว่ะ เอาจัดจัด ไปต่อฮะยังไง ฮึบ ไป ไป ยังไง ติด10มา ฮึบ36ไปต่อ มา วายแถว3เอาได้อยู่ ไปต่อครับฮึบ ติด Y แถว2สวย Y แถว3มาอีก52ครับเดี๋ยวลองไป bet เยอะกว่านี้หน่อยลอง bet 50ดู มา มาติด10มาครับ Y แถว2แถว3รับมา185รับมาอีก150ดอกนี้60ครับ แล้ว Y 2ตัว รับมาอีก750ดอกนี้ 1,300ฮะ อยู่ๆก็โหดเสยไปต่อ ยังไงเดี๋ยวลอง bet 100เลยมา ฮึบเฮ้ยสวย 2,500โอ้ยว่าได้ต่ออีกหน่อยฮะ <chuckles> 2,600ครับดอกนี้เอ้ย ต่ออีกหน่อยครับ bet 100ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มา ผมบอกว่ามันได้แหละยังไงก็น่าจะมาครับสวย Y แถว3มา Y แถว2แถว3แถว4 6,200เออ โหดจัด ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ เบ็ดเสร็จกำไรฮะฟันไปทั้งหมดประมาณเกือบๆ12,000นะจ๊ะ โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ใครอยากเล่นเกมอะไรพิมพ์เข้าบอกกันได้นะครับและคลิปวิดีโอนี้เราจะทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงในการรับชมเพียงเท่านั้นไม่มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนนะจ๊ะ โอเคผมสำหรับนี้ฮะเฮียตาและ PG ได้กำไรสบายใจขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย